คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องหัวร้อน Channel นะครับเพื่อนๆ ก็เร็วๆนี้นะครับเพื่อนๆจะเปลี่ยนชื่อช่องนะ เออ เป็นจ่าเอี้ยง Ch นะครับเพื่อนๆ เออ ช่วงนี้ก็ใช้ไอชื่อหัวร้อนไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ส่วนข่าวสารอัปเดตเรื่องอะไรบ้างจะมาอัปเดตให้พวกมึงรู้เรื่อยๆนะครับ อ่ะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Wild Bandito นะครับเพื่อนๆ หรือน้าผีของค่าย PGSLOT กันนั่นเอง เออ เล่นไม่กี่ครั้งเอง แต่แม่งโคตรติดใจเพื่อนๆ มีทั้งคูณในคูณนอกนะ เออ เกมแนวเนี้ยกูชอบอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ เออ แม่งโคตรมัน ปันๆ เข้าฟรีก็ได้ ไม่เข้าฟรีก็ได้นะครับเพื่อนๆ เออ หวังเอารอบนอกเอา แบบนี้แล้วกูชอบเลย อ่ะ ส่วนเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์นะครับเพื่อนๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ชี้แจงไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับ เออ จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนั่นเอง จะไปรวมกับอีกกลุ่มนึง ซึ่งมันดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับ มันกว่าแน่นอนนะ ถ้าช่วงไหนก็กูจะมาแจ้งให้พวกมึงทราบเป็นระยะระยะนั่นเองอ่ะ ก็นี้ทุนมาหกร้อยนะครับเพื่อนๆ ไป bet ห้าก่อนแล้วกันนะ เออ ไล่ bet ทีละน้อยทีละน้อย ช่วงนี้ทุนไม่ค่อยเยอะ เล่นทุนประมาณเนี้ยห้าร้อยหกร้อยนะครับเพื่อนๆ มาดู bet ห้าก่อน เกมนี้เล่นไม่กี่ครั้งเองนะ สองสามครั้งเองนะเพื่อนๆ เออ ถือว่ายังใหม่เลยนะสำหรับกู อ่ะ ขยับ bet สิบ เอ้า มาได้ป่ะ โอ้โห นึกว่าจะมาฟรี ฟรีเกมตัวนี้ อ่า ก็สามตัวนะครับเพื่อนๆ เจ๋งมากๆนี้เห็นไหม โอ้โห คิวดอกนี้สวยวายมาอีกหนึ่ง ชอบที่ว่ามันมีคูณทั้งในทั้งนอกนะครับเพื่อนๆ เออ สามารถเล่นเกมแนวนี้แหละ ยังไง มา ตอนนี้ขยับหน่อยนะ ลองดู bet สามสิบนะ เออ ฮึบ โอ้โห สวยนี้ ตาราง โอ้โห อีกตัวไม่หล่น เอ้า โอ้โห มาหล่นช็อตนี้ โอ้โห เข้า bet สิบ โอ้ แม่งเข้าเข้าเข้าง่ายๆเลย เฮ้ย มาเพื่อนฟรีเกมสิบสองหมุน นี่สวย วายสามแล้ว นี่ เออ คูณสามป่ะ เออ นี่คูณค้างด้วยเกมนี้ วายอีกสอง แล้ว ยังไงต่อ โอ้โห หกสิบหก อืม คูณห้าเกมนี้เจ๋งแม่ง คือกรอบทองวางไว้ตรงกลางนะครับเพื่อน โอกาสวายโผล่เนี่ยมีสูงมากเลย สิบสวย วายสอง ขาดเคช่องสอง แปดหมุนแล้ว หกหมุน เฮ้ย อย่านิ่งดิเพื่อน อย่านิ่งดิ โอ้โห นี่สิบกับ K Y สี่ตัว คูณเจ็ดแล้ว Y โพอีกหนึ่งคูณแปด ยังไง K ช่องสอง ได้ปะ ไม่มา แต่โผล่แล้วไม้นี้ จบที่สองร้อยเจ็ดสิบหกนะครับเพื่อนๆโอ้แม่งเสียดายไม่น่าลด bet เลย <laughs> ลด bet สิบแม่งเข้าเฉย free game J มา Y โผล่อีกหนึ่ง แม่งเฮ้ยลดอีกตัวไม่ได้วะได้ฟรีเลยเนี่ย สองหมุนหมุนสุดท้าย สิบมา Y สองตัวไหนเออสวย Y อีกสองแล้ว A ยังไงต่อเออ คูณสิบสี่แล้วโอ้โห จบไปที่สองห้าสองนะครับเพื่อนๆหมุนสุดท้ายก็โอเคแล้ววะ bet สิบเองนะเพื่อนๆโอ้ยไม่น่าปรับลงเลย <laughs> จบไปที่หกแปดหกนะครับเพื่อนๆสำหรับสปินรอบนี้ โอ้ยแม่งค้าง bet สามสิบก็ดีนะอ่ะ มากูว่าปรับขึ้นนะครับรอบนี้โอ้โหสวยยังไง free game โอ้แม่งวันนี้มาโอเคเลยเว้ย เคยอัพใน Ch สองนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหเคยโดนแดกก็มีนะเกมนี้ <laughs> เออหล่นก็หล่นไวเลยนะ คิว กีตาร์ สิบสวยหล่นไหม free game A Q สวยเต็มตารางสองร้อยเจ็ดสิบ นี่โอ้โห free game รอบที่สองหล่นจนได้ โอ้โห วิ่งมาพันสาม เอาละ bet สามสิบด้วยพวกมึง บันเทิงแน่ โอ้ดีแล้วนะที่กดสามสิบครั้งไว้ <laughs> ถ้าปรับ bet ลดนี่โหแม่งเสียดายอีก มาคิวหนึ่ง ยังไงเพื่อน เก้าหมุน Q มา Y สองแล้ว J ยังไงต่อ อยู่ที่คูณสี่นะตอนนี้ หกหมุน Q มา Y โพสอง K มันต้อง K แล้วช่องแรกโอ้โหไม่โผล่ กรอบทองอื้อเลยเมื่อกี้ สิบ Y หนึ่ง มันไม่ต่อเนื่องวะ ช็อตต่อช็อตเลยตอนนี้ สิบมา Y โพสามเออแปดร้อยเอาดิ A เออ Y โพอีกสาม ยังไง คูณสิบแล้ว ออกมาแล้วไม้นี้ โอ้ยดอกนี้หนักใช้ได้เลยจบที่พันเจ็ดสี่สิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆ โอ้ดอกเมื่อกี้แปดร้อยกว่า มาเหลืออีกสามหมุนนะพวกมึงนะเออตอนนี้ค้างอยู่ที่คูณสิบเอ็ด J สวยอู้ร้อยเก้าแปดยังไงเอ้า โอ้โหฟรีในฟรีครั้งแรกด้วยสำหรับเกมนี้เพื่อนๆ สิบสองหมุน เอาดิ เอาดิมาดิ โอ้โหฟรีในฟรีก็มาเว้ย เจ ได้ว่าวอีกตัว อือหือ <laughs> ว่าจะได้ ถ้าได้อีกนะแม่งบันเทิงเลยนะ ตัวนี้อยู่ที่คูณสิบสามนะ สิบ ยังไง ต้องเคแล้ว โอ้โห ถ้าเคโผล่นี่ แม่งเอ้ยแน่นมากเลยดอกเมื่อกี้ เอา เฮ้ย เอานิ่งเลย โอ้โห เฮ้ย สองหมุน เจ โอ้โห นิ่งเลยหายไปเยอะเลยนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ หมุนสุดท้าย อือหือ โอ้โห ได้ฟรีก็เหมือนไม่ได้นะครับเพื่อนๆ แม่งไม่จ่ายเลย ยี่สิบสี่หมุนนะครับ จบไปที่สองหกหนึ่งเจ็ด โอ้โห เสียดายมาก แม่งไม่จ่ายเลยนะ เป็นสิบหมุนเลย โอ้โห อย่างเสียดายครับ โอ้โห โอ้ย จริง ก็วันนี้ เข้าฟรีรอบสองนะครับเพื่อน อ่า เกมนี้ฟรีในฟรีครั้งแรกด้วยนะ ไม่เคยได้เลยวันนี้ได้ครั้งแรกเลยสำหรับเกมนี้ แต่เสียดายนิดนึงแม่งไม่จ่ายนะ โอ้ เล่นทะลึ่งใส่เฉยเลย โอ้ ถ้าจ่ายนี่ โอ้โห มีสิทธิ์วิ่งไปเกือบหมื่นนะ ถ้ามันจ่ายเหมือนรอบที่ผ่านๆมานะครับเพื่อนๆ อ่ะ วันนี้ก็โอ้โห ยี่สิบหกหมุน ทุนหกร้อย ตอนนี้ สามพันเก้าร้อย นะครับเพื่อน ก็กำไรกี่เท่าประมาณ แตกประมาณ สามพัน นะครับเพื่อน ได้มาประมาณ สามพัน โอ้ ทุนน้อย แค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเกมแนวนี้ อ่ะ ก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไร ก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกด subscribe กดดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ